สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ sale อ๊อฟอีกแล้วค่ะ วันนี้ออฟอยู่ Toyota Friendship สาขานวนครนะคะ มาดูรถส่งมอบกันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้มาตรวจเช็คกันค่ะว่ารถของออฟที่จะส่งพรุ่งนี้เป็นรุ่นอะไรค่ะคันนี้เลยค่ะ ขออนุญาตกลับกล้องนะคะ ตัวนี้เลยจ้า Toyota Veloz นะคะ เป็นรุ่น Smart นะคะมีชุดของแถมกันสาดเบ้ามือจัดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้เลยค่ะสีขาวมุกนะคะรถอเนกประสงค์นะคะ ย่อส่วนเครื่อง1,500นะคะ นั่งได้7ที่นั่งนะคะ ติดเบ้ามือจับเรียบร้อย กันสาดเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านในกันนะคะ นี่ด้านในก็ใส่ผ้ายางปูพื้นเรียบร้อยนะคะ ภายในสวยงามมากนะคะ พร้อมส่งมอบให้ลูกค้าพรุ่งนี้แล้วจ้าเวลอสคันนี้นะคะ สีขาวมุกนะตัวนี้ราคาอยู่ที่ 802,000 บาทนะคะ รถ7ที่นั่งอเนกประสงค์สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ติดฟิล์มเรียบร้อย ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ เป็น รถอเนกประสงค์นะคะ7ที่นั่งนะคะ ติดต่อมาที่เบอร์โทรด้านล่างได้เลยค่ะ sale อ๊อฟโตโยต้าจ้าพร้อมบริการทุกเรื่อง รับปรึกษาทุกเรื่องนะคะ สอบถามเกี่ยวกับเรื่องรถได้จ้า แล้วพบกันค่ะ